Oh no! Water bill! Greg, the electric bill is so expensive. I don't know what happened here.
I don't know. It's
โอ้ยแกขอบคุณมากเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปอ่ะ
Did you use a lot of
thank you thank
อ้าวเบนซี่
Oh, Benzie.
you อ่าสวัสดีหมออาร์ต
เป็นไงมาไง
Hello.
สวัสดีครับ
Hello Doctor Gray โอ้วันนี้ผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะเอาของติดไม้ติดมือมาฝาก
Hello.
แล้วนั่นนั่นใครมาส่ง
อ๋อ พอดีเพื่อนเออแต่ขอเมาส์ก่อนนะ วันนี้เนี่ยชีวิต day day ได้นั่งแบบ Mercedes-Benz มาด้วย
เมื่อเอาใหม่ดิ
อืม
เมอร์อะไรนะ
Mercedes-Benz
Mercedes-Benz คนไทยเท่านั้นเรียก
ใช่
จริง ภาษาอังกฤษต้องใช้คำว่าอะไรครับคุณหมอเกรก
Mercedes.
Mercedes
Ah.
Mercedes
เอาแล้วนี่เอาอะไรมาให้หมอเนี่ย
ขอโทษเชียร์อ๋อ นี่ไงเกือบลืมไปเลย วันนี้เนี่ยเข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน ไปเซ็นทรัลเอมบ
อืม
s ซีมา มีแต่ของดี
เดี๋ยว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 หยุดหยุดไปไหนมานะ
เซ็นทรัลเอมบ s ซีไง มีแต่ของดีๆ เขาเอามาขายเป็น
อ่า
product นำเข้า อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเด็ดจริงอะไรจริง เป็น King Salmon เลยนะ อืมเนี่ย Good from New Zealand อันนี้อีกอันหนึ่งอันนี้เด็ดกว่า เขาบอกว่ารสชาติแบบอร่อยลืมมากเลย เป็นแบบว่า goat milk
Goat milk
Goat meal.
goat milk อ่ะนำเข้าจากนิวซีแลนด์เหมือนกัน อร่อยจริงๆ อันเนี้ย confirm เบนซี่ชิมแล้ว
อ่าโอเคโอเค
อันนี้เนี่ยเป็นแบบว่าผ้าพันคอเสือดาว
อ๋อ
เออนั่นแหละเป็นแบบว่า leopard scarf อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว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 อะไรนะ
Uh, Leo.
leopard ไง
Leopard
ก็เสือดาวไงอืมนั่นแหละ
Uh, okay, Leo Leopard.
ซึ่ง ใช่เขาบอกว่าหนังเสือดาวเนี่ยเป็นเสือดาวจากป่าอเมซอนเลยนะเบนซี่เห็นแล้วเบนซี่ชอบมากก็เลยแบบอืมซื้อติดไม้ติดมือมาสวยงามเชียเออนั่นแหละ
Doctor,
He is
he's sick.
มา sick อะไร อายุเยอะแล้วไม่ได้ sick ไม่ได้หกขวบ
บ้าเหรอ เขาไม่ได้บอกว่า sick ที่เป็นอายุหกขวบ
อ้าว อุ๊ยตายแล้ว
ว่า sick ไม่สบาย
Sick.
เอาเหรอเปล่า
Benzie, where did you go today?
อ๋อวันนี้ไปเซ็นทรัลเอมบ s ซีมาไง
โอ้เดี๋ยวไปไหนครับไป
เซ็นทรัลเอมบ s ซี
เซ็นทรัลโอ้
ผิด คนไทยชอบพูดเซนทรัลเซนทรัลจนติดปากดังนั้นแต่ว่าคนฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้อีกคำหนึ่ง
Central.
เซ็นทรัล
Central Embassy.
Central Embassy
อ่า
Oh, very good.
ไม่ใช่ไม่ใช่เซนทรัลเอมบาซีนะ
อ้าว
Embassy
ตายแล้ว
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวหมอเล่าอะไรให้ฟัง มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่หมอเพิ่งกลับมาจากอเมริกา หมอก็ขึ้นรถตู้ แล้วเวลาจะไปลงรถตู้เนี่ยเราจะต้องบอกสถานที่ที่จะลงใช่ไหม
ใช่
หมอก็เห็นละหมอจะลงตรงนั้น หมอก็บอกว่า พี่ครับจอดเซ็นทรัลด้วยครับ รถมันก็ไม่จอด คนข้างๆเขาก็เห็นใจเขาก็บอกว่าพี่พี่พี่จะจอดตรงนั้นใช่ไหมหมอก็บอกใช่แต่เขายังไม่จอดให้เลยเขาก็เลยบอกแทนบอกว่าอะไรรู้ไหม พี่จอดเซ็นทรัลรถมันก็เอี๊ยดจอดให้หมอเลย แสดงว่าบางทีเนี่ยถึงแม้ว่าเรารู้ว่าจะใช้ภาษาอังกฤษที่ถูกต้องยังไง แต่เราต้องดูกาลเทศะด้วยใช่ไหมบางทีคุยกับคนไทย
อ๋อ
ถ้าไม่พูดแบบไทยเราก็ไม่ถึงจุดหมายได้เหมือนคุณหมอไง
อ๋อแบบนี้นี่เองอ่างั้นงั้นเดี๋ยวบอกมาเกรกหน่อยว่าวันนี้ไป
อืม
Central Embassy มา
โอ้ฝรั่งมาก
อ่า
Very good.
โอเค
นั่นแหละ
Central Embassy.
อ่า
อ่าถูกต้องถูกต้องนะครับ
Wait, uh, Benzi, what did you eat at Central?
อ๋ออันอันนี้เนี่ยก็คือกินมาแล้วแล้วก็อันนี้เอามาฝากด้วยเป็น
What did you eat?
King Salmon เนี่ย S A L M O N Salmon
Salmon.
อืม
ไม่รู้จัก salmon. What, what is salmon?
นั่นไงมีกินแต่ปลาดุกปลาช่อนไงไม่เคยกินแซลมอนอืมก็เลยซื้อมาฝาก
ไม่ใช่
Oh, salmon.
อืม
จะมาแซมึนแซมึนอะไร
Okay. You see, the letter L is a silent letter, and the O is going to make a I. Salmon.
อ๋อ salmon
อ่า
Yeah, very good.
ถูกไหม
ทำไมปากหนูต้องแซม
salmon
เป็นอะไรปะลูก
salmon ไม่ไม่ไม่ได้เป็นไรเพื่อความชัดเจน salmon
Very good. Salmon.
แซม
salmon
Yeah, I eat salmon.
อ่าแซมมันใช่ไหมและคำต่อไปไหนลองออกเสียงให้หมอฟังเลยเมื่อกี้พูดว่าอะไร
โอเค อันนี้ไม่ผิด ชัวร์คนไทยเขาออกเสียงแบบนี้เป็น goat milk
Oh, uh, รู้จัก
milk
ไม่ใช่แมว
It's like a little cat.
ไม่ใช่แมวไม่ใช่มิวมิว milk
Oh, milk.
นม
milk
Uh, yeah. One time I go to Starbucks. I ask for milk.
อืม
I said,
milk
uh, พี่ครับ do you have milk? ไม่มีเดี๋ยว Do you have milk? อ๋อมีเลยใส่เลย
อ๋อพอมิวแล้วมีเลย
Milk milk กับ
อ๋อโอ้ตาย
อ๋อ
milk.
แล้ว
อีกคำหนึ่งเมื่อกี้นี่เห็นแล้วแบบไม่ไหวคำนี้ไหนลองพูดให้ฟังหน่อยสิ
อ๋อ leopard เนี่ยออกเสียงถูกแล้ว
Leopard
อ๋อ
Wait, uh, what is a leopard?
งั้น
What is a leopard?
ไม่ใช่ leopard ไม่ใช่เลี้ยวปาดไม่ใช่
เอางั้นเป็นอะไรเสือดาวหรือว่าจะเป็นเป็น star tiger อย่างเงี้ยเหรอ
Star tiger?
ไม่ใช่ไม่ใช่ Star Tiger สิจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเสือดาวมันคือคำว่า leopard อ่ะพูดให้ฟังสิ leopard
Leopard ซึ่งเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเสือที่อยู่แถบป่าอเมซอน
Amazon
Oh, Amazon.
ป่า Amazon
จะมาแอร์อะไรไม่มีแอร์ไปอเมซอน
แต่ฝรั่งพูดอย่างนี้ไง
All right.
นะครับ
งั้นก็แสดงว่าคำว่ามหัศจรรย์อ่าก็ต้องออกเสียงว่า
อ่า
amazing สิ
ไม่ใช
No, cannot.
่
No, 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 no.
ไม่ใช่คำว่ามหัศจรรย์ออกเสียง amazing
Amazing.
เขียนก็เขียนคล้ายกันแต่ทำไมออกเสียงไม่คล้ายกันล่ะ
ก็เพราะว่ามันเขียนคล้ายกันเฉยๆไงอ้าวงั้นเรามาฝึกกันเลย
So, uh, Benzi, what kind of car do you have?
อ๋อ Mercedes Benz
And Benzi, where did you go in your Mercedes?
อ๋อ Central Embassy
Central Embassy.
Yeah, that's really good.
Okay. Uh, Benzi, what did you eat at Central Embassy?
Salmon
เออเออเอาต่อไปต่อไป
Yes, yes, okay. Uh, what did you drink at Central Embassy?
Goat milk No milk
Milk
Ah, goat's milk. What's on your neck?
อ๋อ อันนี้ leopard from Amazon jungle.
Very good. I think he is
Cute!
ขอบคุณน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามรายการ Doctor English ถ้ารัก ถ้าชอบ ถ้าใช่ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ไว้ตรงปุ่มนั้นด้วยนะครับ